มา
มันหาเอาใส่อ้อเลย
กินข้าวกันค่ะเม็ดมันแข็งมันคือมะระเหี่ยว กินข้าวกันค่ะ
อืม
กินข้าวกับน้ำพริกวันนี้ น้ำพริกปลาทู ปลาร้าทรงเครื่อง ผัดเผ็ดหน่อไม้
เบเบ้มันก็แปลกอะมันไม่กัดยายหรอกนะถ้าให้ต่อให้ยายมันอยู่ตรงนี้มันก็ไม่กัด
กุนเชียง ผักต้มและผักสด
อืม
เบเบ้รักยาย เบ้รักยาย
เอ้าผมมึงบ่ได้ตีมันบ่ได้แข่งมันต้องเป็นคนปอนมันแต่มันกินข้าวอ่ะ มันคิดเจน
ไม่กัดเลย
มันคิดเจน
มาค่ะกินข้าวกับน้ำพริกกับป้า
อืม นะ
แซ่บหลายพี่น้อง
เธอเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่หนึ่งนะระยะแรกเพื่อนๆก็ตกใจโดยเฉพาะเพื่อนในแก๊งฮิ้วหวีของเธอนะฮะแล้วแฟนคลับช็อกมากๆเลยพูดถึงคุณตูนฮิ้วหวีนะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับเอาเรื่องสุขภาพก็ว่าไปก็รักษากันไปงานนี้คุณวางสายไปเจอเจ้าตัวเพราะว่ามาร้องเพลงที่ T-Pop Stage Show
สะเดาค่ะ
แล้วก็ อืม
เอาละค่ะ มากินข้าวอร่อยอร่อยด้วยกัน
โอ้ยผมเด้
ขมมะระเหรอ
อืม ผมสะเดาสะเดามากินเมื่อกี้นี้
<laughs>
แบบนี้สิ
ทำไมไม่ปิ้งสะเดาล่ะ
เธอต้องกินเหมือนฉันนี่ มันจะไม่ขม
หืม เมื่อคืนมาหอมหอมผมสะเดาปิ้งเนาะ
เนาะ หอมกระดาปิ้งไม่ต้องไปปิ้ง
อืม
ใช่
จะมีโปรตีนเหรอ
ฉันคั่วพริก ไม่ได้ปิ้ง
ไม้
อย่างเงี้ย อืม
<laughs>
อืม
สาธิตการกินผักขมให้กันดู เออกินกับกุนเชียงสิ
กินกับปลาทอดน้ำหืมเข้ากันเลย กินนะข้าวเดี๋ยวหุงใหม่
อืมผมไปเลย ก็มัน
มันเค็มมากใช่ไหมน้ำพริก
มันตักกันไปแล้วแหละข้าว
ปลาร้าก้นหม้อ สะเดาค่ะ
ถ้าเธอไม่กินใหม่อ่ะเหลือไว้ให้เบ้กินไม่พอ
ตังยังไม่ได้กินเลย
เขาตักไปแล้วมั้งข้าวพวกเธอ
ตักมาแล้วแต่ว่าไอ้ตังยังไม่มี
จังไม่มี
อ๋อ ไอ้ตังนี่ตอนเย็นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปทำงานอ่ะ
คงไม่ได้ไปมั้งวันนี้
ก็ผัดเส้นให้มันหรือผัดก๋วยเตี๋ยวให้มัน
กุนเชียงทอดน้ำ
กินกับผักไม่เค็มหรอก
อือหือขอสักคำนะ
โอ้โห
ไม่ขมหรอกสำหรับเธอ
เขากินดิบจะขมน้อยกว่าสุก
เหนียว เหนียวจัง กินเท่านั้น
ปลาเล็บม่วงนะคะ
อันนี้มาได้น้ำพริกกะปิผัดนะเนี่ย ช่วยชีวิตนะเนี่ย อันนี้กินอ่ะไม่ค่อยเข้ากัน กับสะเดา เอาข้าวก่อนมันก็หุงแล้ว
อืม เดี๋ยวต้องมาเผื่อนะ
มันหมดแล้ว
ผักต้มกินให้หมดนะเธอเสียดายนะ
พริกมันเยอะไป ถ้ากะหล่ำลูกน้อยๆอ่ะลูกน้อยๆเท่านี้กะหล่ำปีเนี่ย เคยเจอไหม แน่น
มีแต่กระหล่ำใหญ่ที่เขาเลาะออกเหลือแต่ไส้มันนั่นแหละ
ไม่ของมันมี แหนงมันอะแหนงมันออกมาเข้าตัดใหญ่แล้วมันออกมาแหนง ทำมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน
ผักที่เขาเลาะออกอะเป็นกองกองเนาะเอาไปเลี้ยงอะไรก็เอาไปเลี้ยงเถอะ
ห่านเป็ดหมู
เสียดาย ที่ตลาด เบเบ้เอ้ย
อืม
อ่ะเอาได้ข้าวเยอะ
แล้ว
โอ้แล้วจะกินหมดเหรอ
อืม
หมด แล้ว ไม่อิ่มแล้ว
ท้องไส้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน ปวดท้องอะไรอะไร
มีเม็ดมันอ่อนมีอยู่สามลูกมั้ง
เมื่อกี้เนี่ย ไม่กินอันเนี้ยกินเม็ดมะขามดิบไป อะไรวะมันเหนียวขนาดนี้ก็นึกว่าหมูอะไรวะมันเหนียวมันไม่แข็งนะโอ้โหพอเคี้ยวแตกอ๋อมะขาม เม็ดมะขาม
เอามะขามใส่น้ำยอง
เม็ดมะขามอ่ะ คั่วจนสุกจนนิ่มเลยเม็ดมะขาม
<coughs> เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวครับ
ทำไมไม่กินล่ะเมลี่กุนเชียงน่ะ
เอ้าของกินเล่น
ของกินเล่นนะกินกับสะเดาสิมันจะไม่ขมเลยแหละลองดู
ใครครัวให้เหรอ เจ็บท้อง
ป้าเสร็จภารกิจแล้ว
เอาสักหน่อยไหมคะ
นะคะ
กินให้หมดมันไปล้าง
แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ